สวัสดีครับ วิทย์จาก V.Sight ครับ วันนี้มาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับแว่นตาและการมองเห็นครับ PD คืออะไร เวลาตัดแว่นใหม่หลายคนเคยได้ยินคำว่า PD แล้วเคยสงสัยไหมครับว่า PD คืออะไร PD ย่อมาจากคำว่า Pupillary Distance หรือแปลว่าระยะห่างระหว่างรูม่านตาครับ ซึ่งเป็นระยะห่างจากจุดกึ่งกลางของตาดำข้างหนึ่งไปยังจุดกึ่งกลางตาดำอีกข้างหนึ่ง มีหน่วยเป็นมิลลิเมตร PD สำคัญมากครับในการจัดวางตำแหน่งเลนส์ให้พอดีกับตาของแต่ละข้าง ทำไม PD ถึงสำคัญ PD เปรียบเสมือนจุดศูนย์กลางของการมองตำแหน่ง center ของเลนส์จะต้องถูกวางให้ตรงกับตำแหน่งนั้นพอดี ถ้าเลนส์ไม่ได้วางตรงกับตำแหน่งที่ตาเรามองจริงๆ จะเกิดอาการ เช่น มองแล้วเวียนหัว มึนงง เห็นภาพเบี้ยวหรือภาพบิดเบือน หรือรู้สึกใส่แว่นไม่สบายตาทั้งๆที่ค่าสายตาถูกต้อง โดยเฉพาะแว่นที่ใช้เลนส์ Progressive หรือเลนส์ที่มีหลายค่าสายตา PD ที่ผิดแม้เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง มิล ก็อาจทำให้การใช้งานไม่ได้เลยครับ PD วัดยังไงครับ PD สามารถวัดได้หลายวิธี เช่น ใช้ไม้บรรทัดวัดจากจุดกึ่งกลางตาดำข้างขวาไปข้างซ้าย ใช้เครื่อง PD meter หรือปัจจุบันค่า PD ก็วัดได้โดยใช้เครื่อง Auto Refraction หรือที่เรารู้จักกันว่าเครื่องวัดสายตาแบบออโต้ครับ นอกจากนี้การบันทึกค่าหรือการใช้ประโยชน์ของค่า PD ยังมี สอง แบบ หนึ่ง PD เดี่ยว Monocular PD จะวัดทีละข้าง เช่น ขวา สามสิบสอง ซ้าย สามสิบ PD รวม Binocular PD จะวัดรวมทั้งสองข้าง เช่น หกสิบสอง ถ้าเป็นการประเมินทั่วไปอาจใช้ PD รวมได้ครับ แต่ถ้าเป็นในกรณีของการต้องการความแม่นยำสูง อย่างการใช้ Progressive หรือเลนส์เฉพาะทาง การใช้ PD แยกข้างจะทำให้ center ของแว่นแม่นยำและสบายตาที่สุดครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ยกตัวอย่างนะครับ คนหนึ่งมี PD สามสิบสอง ในข้างขวา ข้างซ้าย สามสิบเอ็ด รวมเป็น หกสิบสาม ครับ ถ้าเราใช้ PD รวมเป็น หกสิบสาม โดยไม่แยกข้าง ผลก็คือตาทั้งสองข้างครับ จะมองผ่านจุดที่ไม่ใช่ center ของเลนส์จริงๆ จะทำให้เกิดความไม่สบายตาในการใช้แว่นได้ โดยเฉพาะกับเลนส์ที่มีความซับซ้อน สรุปคือ PD ไม่ใช่แค่ตัวเลขใบสั่งทำแว่นตาครับ แต่เป็นค่าที่สำคัญในการจัดการ center ของเลนส์ให้ตรงตำแหน่งการมองของตาเรา โดยเฉพาะกับเลนส์ที่มีความแม่นยำหรือว่ามีเทคโนโลยีซับซ้อน ยิ่งต้องใช้ PD ที่แม่นยำครับ ถ้าจะให้ดีที่สุดควรวัด PD โดยนักทัศนมาตร หรือผู้เชี่ยวชาญในร้านแว่นตาที่มีอุปกรณ์ครบครับ ถ้าใครเคยใส่แว่นใหม่แล้วรู้สึกไม่สบายตา ลองเช็คกับร้านที่ทำแว่นตาดูนะครับว่า PD ถูกต้องไหม เพราะว่าบางทีปัญหาไม่ได้มาจากค่าสายตา แต่อยู่ที่ PD นี่แหละครับ ถ้าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ฝากติดตาม V.Sight ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ